สวัสดีครับ นจพพาทัวร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีพัชรวัฒน์วัฒนเจริญกูล ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองปานวิทยา หน้าที่คือผู้ดูแล นจพ ผู้พิการนะครับของโรงเรียนเมืองปานวิทยา ซึ่งทางโรงเรียนเมืองปานวิทยาเป็นโรงเรียนประจำมัธยมประจำอำเภอเมืองปาน ซึ่งได้รับอนุเคราะห์ ผู้ช่วย คนพิการก็คือคุณอุดรเจ้าเสน่ห์นะครับเป็นนจพประจำโรงเรียนเมืองปานวิทยา ซึ่งทางโรงเรียนเมืองปานวิทยามีบุคลากรจำนวน ข้าราชการครูจำนวน สิบแปด คน ลูกจ้าง สี่ คน แล้วก็พนักงานราชการ หนึ่ง คน และมีผู้พิการ หนึ่ง คนก็คือคุณอุดรเจ้าเสน่ห์นะครับ ตำแหน่งผู้ช่วย ภารโรงโรงเรียนเมืองปานวิทยา ซึ่ง ทางโรงเรียนเมืองปานวิทยาได้มอบภาระ ต่างๆให้ก็คือเป็นผู้ช่วยภารโรง ในการ ตัดแต่งกิ่งไม้ ตัดหญ้า แล้วก็งานไม้ งานไฟฟ้า ซึ่งทางคุณอุดรเจ้าเสน่ห์นะครับ เป็นผู้ที่มีความประพฤติดี มีความรับผิดชอบ และมีวินัยนะครับ แนวทางการพัฒนา คนพิการของพวกเรานะครับ ก็ส่งเสริมด้านอาชีพก็คือการเลี้ยงไก่ การเลี้ยงปลา แล้วก็การเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้า แล้วก็การเก็บขยะรีไซเคิลขวดต่างๆ ให้กับคนพิการให้มีรายได้ นะครับ ก่อนที่จะมานะครับ โรงเรียนเมืองปานมีขนาด พื้นที่ดูแลรับผิดชอบกว้างนะครับทำให้ภาระของภารโรงประจำโรงเรียน มีความ ติดขัด แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนได้ล่าช้านะครับ ในเมื่อมีนจพ คนพิการเข้ามาก็คือคุณอุดรเจ้าเสน่ห์นะครับ ก็ทำให้งานต่างๆระเบียบเรียบร้อยขึ้น แล้วก็การอำนวยความสะดวก ในการดูแลนักเรียนในการทำความสะอาดพื้นที่รับผิดชอบของโรงเรียนดีขึ้น นะครับ ก็ขอบคุณทางหน่วยงานที่อนุเคราะห์เจ้าหน้าที่เพื่อมาอำนวยความสะดวกให้กับโรงเรียนเมืองปานวิทยา ก็วันนี้ก็จะขอแนะนำคุณอุดรเจ้าเสน่ห์ในภารกิจต่างๆ ตาม ที่ได้รับมอบหมายในสคริปต์ที่เรา จะนำเสนอในวิดีทัศน์นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ กับผมนายอุดรเจ้าเสน่ห์ผู้พิการทางการเคลื่อนไหวจบการศึกษาม สาม ตำแหน่งผู้ช่วยนักการภารโรงเมื่อก่อนไม่มีงานทำชีวิตก็จะลำบากมากเลยครับ เดี๋ยวนี้ได้มีงานทำชีวิตดีขึ้นมากเลย มีเงินใช้จ่าย และมีเงินให้ลูกไปโรงเรียน งานที่โรงเรียนงานที่นจพมอบหมายให้ ภายในโรงเรียน เก็บขยะ รอบโรงเรียน ตัดหญ้า กวาดหยากไย่ งานซ่อมไฟฟ้า เก้าอี้ที่นั่งเด็ก และตกแต่งกิ่งไม้ งานที่สังคม งานหมู่บ้าน กับผมจะเข้าร่วมประชุมในหมู่บ้านทุกเดือน และงานวัดพัฒนาวัด และช่วยงานในชมรมคนพิการตำบลบ้านขอมีตำแหน่งเป็นจิตอาสา ช่วยชมรมคนพิการ ในตำบลบ้านขอ การออม กับผมได้ซื้อลูกปลา ลูกกบ มาเลี้ยง และไก่ด้วย เอาไว้กินและขาย เอาไว้เลี้ยงครอบครัว ครับผม และโมเดลวันละสิบบาทก็ผมก็เข้าร่วมด้วย ทางด้านสุขภาพกับผมได้เข้าร่วมก้าวสู่วันมหัศจรรย์ของฉัน รู้สึกว่าชีวิตจะดีขึ้นมากเลยครับผม สุขภาพก็ดีขึ้น สุดท้ายนี้กับผมก็ขอขอบคุณบริษัท Advanced Wireless Network จำกัดที่ให้กับผมได้มีงานทำในทุกวันนี้ กับผมก็จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ